ครับ
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินว่ากฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่เกี่ยวข้องกับการฟ้องชู้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้มันแท้งรู้สึกจะเป็นมาตราหนึ่งห้าสองสาม
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องกฎหมายครอบครัวในกฎหมายเนี่ยไปเขียนระหว่างชู้ผู้หญิงกับชู้ผู้ชายเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
ถ้าเป็นชู้ผู้ชายเนี่ยไม่เปิดเผยเนี่ยฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ผู้ชายเป็นมือที่สามไอ้คนมือที่สามเป็นผู้ชายอ่ะ
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ย
ฟ้องไม่ได้
ฟ้องไม่ต้องเปิดเผยก็ฟ้องได้แต่ถ้าเป็นกรณีผู้หญิงเนี่ยจะต้องแบบเปิดเผย
อา
หมายถึงว่าควงไปไหนมาไหนเป็นชู้ผู้หญิงที่เปิดเผยเนี่ยถึงจะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ซึ่งศาลเนี่ยมองว่าไม่เท่ากันอาจารย์
ผมก็เห็นไม่เท่ากัน
ในกฎหมายเขียนมันไม่เท่ากัน
ผมเห็นไม่เท่ากัน
พอมันไม่เท่ากันปุ๊บเขาก็เลยบอกมันขัดรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเอาสถานะเอาเพศเนี่ยมาทำให้ไม่เท่ากันไม่ได้อ่าเขาก็เลยบอกว่ากฎหมายฉบับนี้
ขัดรัฐธรรมนูญ
ภายในขัดรัฐธรรมนูญให้รีบไปจัดการดำเนินการแก้ไขภายในสามร้อยหกสิบวันคือหนึ่งปีแล้วถ้าเกิดไม่แก้ไม่แก้ให้เรียบร้อยก็แปลว่ามาตรานี้มันใช้การไม่ได้แปลกนี่เรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่ายังไม่มีใคร
ฟ้องกรรชัย
อาจารย์
ฟ้องกรรชัย
ฟ้องกรรชัย โหนกระแส
<laughs> เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องผมคิดว่าเรื่องนี้ได้ได้เป็นเทปเต็มๆว่ามันแปลกคือคนร่างก็มองความหญิงชายไม่เท่ากัน
อืม ครับ
อ่ามองไม่เท่ากันนะ
อืม
คนร่างก็มองว่าถ้าเป็น
เมื่อกี้ที่ผมฟังผมก็รู้สึกเลยไม่
จริงผมก็ว่ามันก็ไม่เท่ากัน
รู้สึกไม่เท่ากันใช่ไหมถ้าเป็นชู้ผู้หญิงต้องเปิดเผย
อืม ต้องเปิดเผยเลย
ถึงจะโดนฟ้องได้แต่
อืม
อ่า
ถ้าเป็นชู้ชายแอบแอบคบแต่เป็นชู้ชายก็
ก็ฟ้องได้
ฟ้องได้
ก็ฟ้องได้
อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าความมันไม่เท่าพอไม่เท่าศาลบอกอ้าวขัดรัฐธรรมนูญ
อา
เพราะศาลอยากให้ไปทำให้เท่า